เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลเรือเอก จิรพล ว่องวิทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือและคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยปฏิบัติการเกาะกูด อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด เพื่อบำรุงขวัญและตรวจการปฏิบัติหน้าที่ของกองพลกองทัพเรือ ให้มีความพร้อมอยู่เสมอ โดยมีพลเรือตรีเอก ยุวนางกูร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง และนาวาโท รัฐวิทย์ โชติสุริยการ ผู้บังคับหน่วยปฏิบัติการเกาะกูด พร้อมกำลังพลหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดร่วมให้การรับรอง ผู้บัญชาการทหารเรือเน้นย้ำว่าให้กำลังพลทุกนายปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยทหารเรือได้ดูแลอธิปไตยของชาติทางทะเลด้านตะวันออก โดยเฉพาะพื้นที่เกาะกูดตั้งแต่อดีต และเมื่อไทยประกาศไหล่ทวีปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก กองทัพเรือได้ดูแลมาอย่างต่อเนื่อง ยังไม่ปรากฏปัญหาในพื้นที่ ส่งผลให้ประชาชนดำรงชีวิตและประกอบอาชีพได้อย่างปกติสุข สำหรับหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดหรือนปกเป็นหน่วยเฉพาะกิจของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ขึ้นการควบคุมทางยุทธการกับกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด มีที่ตั้งหน่วยบนเกาะกูด อำเภอเกาะกูดจังหวัดตราด โดยกองทัพเรือจัดตั้งหน่วยตรวจการพิเศษที่หนึ่งบนเกาะกูด เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อมาปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กองทัพเรืออนุมัติเปลี่ยนชื่อจากหน่วยตรวจการพิเศษที่หนึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดจนถึงปัจจุบัน และในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง อนุมัติให้กรมรักษาฝั่งที่หนึ่งเป็นหน่วยรับผิดชอบในการจัดส่งกำลัง หน่วยปฏิบัติการเกาะกูดมีภารกิจได้แก่การป้องกันการคุกคามทางทะเลและทางอากาศ คุ้มครองเรือประมงไทย สนับสนุนการปฏิบัติการของเรือและกำลังทางบก ปฏิบัติการจิตวิทยา และประชาสัมพันธ์กับส่วนราชการและราษฎรในพื้นที่เพื่อความสัมพันธ์อันดีและง่ายในการประสานการปฏิบัติงานร่วมกัน สืบไป